วงเล็บก่อน
ก่อนเคยรักกันจนเหลือที่ชาแต่พอน้ำมา น้องทิ้งต้นกล้า
เดี๋ยวก็จะมีลีลาหน่อย
ไม่ห่วงแสง
เดี๋ยวก็จะมีลีลาหน่อย
หมู่บ้านเนินงามอำเภอโคกสวย ได้ดีได้ข่าวว่าน้องไปสวย
ได้ไหมค่ะ
หมู่บ้านสวยดีไม่มีน้ำท่วม พี่ก็รู้ น้ำจะท่วมหลัง
เป็ด
คงไม่ได้เพชรเห็นงามเจ้าทำสำรวมวันน้องจากไปพี่แอบร้องไห้จนตามัวหัวอกพี่ช้ำก็
ขึ้นค่ะขึ้นขึ้นค่ะ
น้อง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ยิ้มเลย
ถ่ายรูปใหม่ถ่ายรูปใหม่
แต่พอพี่ เจ้า แม่สาวเดินงามอำเภอโคกสวย จากกันนานแล้วเจ้าคงสุขและร่ำรวยพี่ขอให้แต่ให้พี่ถูกหวยจะไปอวดรวยเสียที่ข้าง ขอบคุณครับ ด้านหลังเห็นน้องโยไหมครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
ครับผมผมต้องไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านหน้าเห็นอยู่แล้วถามด้านหลังแม่
ไม่เห็น
นะเนี่ยด้านหลังเนี่ย
ไม่เห็น
เห็นนะเห็นนะ
ไม่เห็น
เออขอบคุณครับของขวัญปีใหม่ขอบคุณครับ ของขวัญนะ
โอ้ น้ำจะท่วมหลังเป็ด ส่งไป
ไม่ได้เพชร
นิดค่ะ
วันน้องจากไปพี่แอบร้องไห้จนตามัวหัวอกที่ช้ำ
ไม่ไม่ทุกคนเขาจะถ่าย
ที่บ้านด้วย ขอบคุณ หน้าหนาวจนชวนให้ใจเหงา แต่พี่คิดถึงเจ้า หนาวสวยอำเภอโคกสวย จากกันนานแล้วเจ้าคงสุขมากและรวย
มายืนรอไม่ได้หรอก
แต่คอยวันถูกหวย จะไปอวดรวยเสียที่ข้าง ขอบคุณครับ
ลีโอใส่เสื้อสีอะไรเนาะวันนี้ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเสื้อเลย
ไม่เห็นเสื้อเลยเห็นแต่มาลาย
ใส่เสื้อสีอะไรแล้วลูกเอ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับอะไรนะครับผมแหมน่ารักกันทุกคนเลยนะ